สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาววันอาทิตย์ ประจำเดือน ธันวาคม 2567 กันนะคะ เป็นไงบ้างชาววันอาทิตย์ นะสบายดีไหมเอ่ย เดี๋ยววันนี้เรามาดูดวงความรักกันดีกว่าเนาะ เริ่มจากคนโสดก่อน ขอไพ่10ใบให้กับคนโสดชาววันอาทิตย์ด้วยค่ะ ชาววันอาทิตย์ คนโสดช่วงนี้คุณเหมือนกำลังยุ่งๆอยู่กับ การงานการเงินนะ คุณมีความหวังว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง <coughs> และบางท่านความหวังนั้นเป็นจริง บางท่านหวังที่จะเปลี่ยนงานใหม่ แล้วก็ได้งานใหม่สมความปรารถนา ช่วงนี้เหมือนคุณมีโชคด้านการงานแล้วก็ด้านการเงินนะ ส่วนความรักเหมือนในอดีตคุณน่ะ คือด้วยความที่คนโสดในอดีตคุณ เคยผ่านความเจ็บปวด เคยผ่านการทรยศหักหลังมา คุณก็เลยมองว่า ความรักมันเป็นเรื่องรองแต่เรื่องงานกับเรื่องเรียนเป็นเรื่องที่เด่น นะ บางท่านมีความคิดที่จะไปตั้งรกรากตั้งรากฐานอยู่ที่ต่างประเทศด้วยนะ มันเลยทำให้ช่วงนี้คุณค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะ แล้วบางท่านมีเกณฑ์ ได้เจอคู่เป็นชาวต่างชาติด้วยนะสำหรับใครที่มีแผนกำลังจะไปต่างประเทศในช่วงสิ้นปีนี้นะ คนโสดช่วงนี้ไม่ค่อย เด่นเรื่องความรักนักแต่งานเงินจะเด่นนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะ ขอไพ่5ใบ ให้กับชาววันอาทิตย์ด้วยค่ะว่า ช่วงนี้จะมี คนเข้ามาไหมนะ คนโสด ช่วงนี้คือถ้าถามว่ามีใครเข้ามาไหมมี ครอบครัวคุณจะเป็นคนแนะนำคุณให้รู้จักกับคนคนนี้นะ เป็นคนที่ทำงานเก่งนะแล้วก็ ที่บ้านมีฐานะอยู่แล้วนะ เผลอๆจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ซ้ำนะ คุณจะพบรักจากการแนะนำ ของคนที่บ้านให้รู้จักนะ มีเกณฑ์เป็นคนต่างชาติต่างภาษานะแล้วก็ น่าจะเป็นประมาณแบบเจ้าของบริษัทนะ เขาจะแนะนำให้คุณรู้จักกับเขานะ ก็โอเคนะมีครอบครัวคอยหนุนด้านความรัก เขาคิดอย่างไรกับคุณนะ ขอไพ่5ใบค่ะ คือด้วยความที่คนคนนี้เหมือนเขาเคยผ่านการทรยศหักหลังมา ผ่านการถูกนอกใจมาจากคู่อดีตคู่ของเขา เขาก็เลยมองว่า ความรัก เป็นแค่เรื่องแบบเล่นๆนะ เขายังไม่มีความคิดที่จะลงหลักปักฐานกับใครเลยนะ ผู้ชายคนนี้ จนกระทั่งเขามาเจอคุณ ด้วยความที่ผู้ใหญ่สองฝ่ายแนะนำนะ ด้วยความที่ผู้ใหญ่สองฝ่ายแนะนำเขาก็เลยแค่รับรู้รับทราบเท่านั้นนะ ถ้าถามว่าเขาจริงจังกับคุณในตอนแรกไหมก็ไม่นะ เขาแค่ ดูว่า คุณก็เป็นคนที่ขวานผ่าซากดี ตรงไปตรงมาดีก็เท่านั้นเองนะ แล้วคนนี้ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณไหมนะ ขอไพ่5ใบค่ะ มองว่าณขณะนี้ยังไม่ใช่คู่กันนะ เป็นการเจอกันแล้วก็ยังไม่ได้คู่กัน เพราะว่าเหมือนต่างคนต่างฝ่ายก็ห่วงความโสดอะนะ คือมันเป็นการเจอกันเพราะโชคชะตานะ แต่ณขณะนี้คือยังไม่ใช่คู่กัน ต่างฝ่ายต่างยังไม่พร้อมที่จะมีใครนะ ก็ นี่แหละตามเนี้ยไม่มี ยังไม่ใช่คู่นะ แล้วก็ดูนะ จะมีคนเข้ามาอีกไหม ขอไพ่5ใบ โอ้ มีเข้ามาแล้วคราวนี้เขาจะเป็นคู่ของคุณจริงๆนะ ได้เป็นครอบครัวเดียวกันเลย ผ่านการแนะนำจากครอบครัวอีกเหมือนกันนะ เหมือนเขาจะเป็นลูกคนรู้จักในครอบครัวนะ แล้วคือคนนี้เหมือนเป็นคู่ของคนจริงๆนะ ก็โอเคนะ คือ แม้คุณจะเครียดเพราะว่าเจอความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้ใช่ไหม เขาดูเล่นๆไม่จริงจังไม่จริงใจ แต่ครั้งนี้คือเหมือนเป็นคู่ของคนจริงๆนะ แล้วก็ดูเหมือนว่า ครอบครัวคุณก็จะสนับสนุนเต็มที่อีกเช่นกันนะ เหมือนครอบครัวคุณเขาเป็นห่วงหรือเปล่าว่า คุณยังไม่มีคู่สักทีอะไรเงี้ย ทั้งๆที่ก็ควรจะมีคู่ได้แล้วเนาะ โอเค ก็ จบลงไปแล้วเนาะสำหรับคำทำนาย ของชาววันอาทิตย์นะ สำหรับคนโสดเดี๋ยวต่อไป เป็นของคนมีคู่เนาะ เรามาต่อของคนมีคู่กันดีกว่า ขอไพ่10ใบให้กับคนมีคู่ชาววันอาทิตย์ด้วยค่ะ คนมีคู่ เหมือนช่วงนี้ต่างฝ่ายต่างทำงานนะ แล้วก็เหมือนอยู่กันคนละที่อ่ะทำให้คุณคิดมากว่าเขาไปมีคนอื่น เขาไปนอกใจอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาทำตัวเหมือนโสด แล้วคือคุณกับเขาเหมือนอยู่คนละประเทศด้วยอ่ะ ด้วยความที่ คุณเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวนะ แล้วเขาก็พยายามเก็บคุณไว้ในเงามืดนะ ทั้งๆที่คุณกับเขาอ่ะ เป็นคู่กัน แต่ด้วยความบางท่านนะคืออยู่คนละประเทศเลยนะ คือเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าไหมว่าเกิดอะไรขึ้นนะ คุณดูค่อนข้างคิดมากนะ แต่ว่าดูอีกฝ่ายหนึ่งคือ เขาไม่ได้อะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอไพ่5ใบ นะว่า เกิดปัญหาอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขานะ อ๋อปัญหาคือ หลังจากแต่งงานกันนะด้วยความที่คุณกับเขาอยู่คนละ ทวีปคนละประเทศนะ คุณต้อง เหมือนคุณต้องรอวีซ่าหรือรออะไรนั่นแหละนะ คุณรอเรื่องเดินเอกสารและระหว่างเนี้ยคุณก็กลัวเขาไปหาคนอื่นเรื่องของเรื่องนะ กลัวเขาไปปันใจให้คนอื่นนะ คุณก็เลยเครียดก็เลยคิดมาก ทั้งๆที่ดูแล้วเขาก็ค่อนข้างมั่นคงอยู่นะ ดูจากหน้าไพ่ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณเนาะ ขอไพ่5ใบให้กับคนมีคู่ชาววันอาทิตย์ด้วยค่ะ เขาคิดว่า หลังจากแต่งงานนะ ด้วยความที่ เหมือนคุณกับเขาทะเลาะกันหรือเปล่านะ เหมือนคุยอะไรกันไม่ลงตัวเรื่องลูกนี่แหละนะ เหมือนคนหนึ่งอยากมีลูกอีกคนหนึ่งไม่อยากมีเพราะยังไม่พร้อมนะ ในปัญหาก็คือมันมีคนหนึ่งคิดไปไกลแล้วว่า อีกฝ่ายมีคนอื่นนะ เพราะมีเหตุทะเลาะกันนั่นเองนะ แล้วมันอยู่คนละทวีปคนละประเทศกันอะ มันเลยทำให้การติดต่อสื่อสารมันค่อนข้างยากนะ ก็เลยคิดว่าอีกฝ่ายมีคนอื่นนะ แต่ในความคิดของเขาอะเขามองว่าเรื่องลูกอะมันควรจะเอาไว้ก่อน เอาไว้ให้ตั้งตัวได้อะไรได้ก่อน พร้อมแล้วค่อยมีจะดีกว่ามีตอนที่ยังไม่พร้อม เขามองแบบนั้น เพราะตัวคุณเองก็ ยังเดินเรื่องอะไรไม่ผ่าน ยังไม่สามารถมาประเทศเขาได้อะไรอย่างเงี้ย นะ มาดูกัน ขอไพ่5ใบ ให้กับชาววันอาทิตย์ว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่าเนาะตามที่คุณสงสัย ไม่มีนะ เขามีคุณเป็นคู่แค่คนเดียวนะ แล้วเขาก็รอคุณอยู่ให้คุณเดินทางมาหาเขา เขามองว่า เรื่องที่ทะเลาะกันเป็นเรื่องขี้ประติ๋วนะ แล้วเขาก็พยายาม พูดให้รู้เรื่องแล้วว่ายังไม่มีลูกนะ พูดเคลียร์ปัญหากัน เขามองว่าเป็นเรื่องเล็ก แต่คือคุณเนี่ยเครียดไปไกลแล้วว่า เอ้ย เขามีคนอื่นวันนี้นะ จริงๆแล้วคือเขาไม่มี เขามีคุณเป็นคู่แค่คนเดียวนะ และช่วงนี้เขาก็ยุ่งเรื่องงานมากๆ แล้วก็ยุ่งเรื่องการเตรียมเอกสารให้กับคุณนะ เพราะงั้น ดูไม่มีอะไรน่ากังวลนะ โอเค ก็จบลงไปแล้วเนาะสำหรับคำทำนายของคนมีคู่ของชาววันอาทิตย์ ประจำเดือนธันวาคม 2567 ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเวลาลงคลิปจะได้ดูกันใครคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ